ฮอนด้าฝ่ากระแสรถยนต์ไฟฟ้าจีน เปิดตัว Honda City Hatchback DRIVAL ซิตี้คาร์ 5 ประตูสไตล์สปอร์ตแฮชแบ็กสุดเท่ รุ่นพิเศษ พร้อมไลน์อัพผลิตภัณฑ์หลากหลาย ที่จะพาทุกชีวิตขับเคลื่อนไปข้างหน้า พร้อมเสิร์ฟหนักด้วยแคมเปญและข้อเสนอพิเศษสุดปัง ในงานบางกอกมอเตอร์โชว์ 2025 Honda โดยบริษัท ฮอนด้า ออโตโมบิล ประเทศไทย จำกัด และบริษัทไทยฮอนด้า จำกัด ผนึกกำลังต่อเนื่อง จัดเต็มไลน์อัพผลิตภัณฑ์ ทั้งรถยนต์ รถจักรยานยนต์ และเครื่องยนต์อเนกประสงค์ ในงานมอเตอร์โชว์ 2025 ตอกย้ำความเป็นแบรนด์ที่อยู่เคียงข้างสังคมไทย ที่พร้อมสร้างความสุข และขับเคลื่อนการใช้ชีวิตอย่างอิสระ ในหลากหลายรูปแบบ ผ่านผลิตภัณฑ์และบริการ นายฮิเดโอะ คาวาสกะ ประธานกรรมการบริหารและ CEO บริษัท ฮอนด้า ออโตโมบิล ประเทศไทย จำกัด กล่าวว่า การผนึกกำลังอย่างต่อเนื่องของกลุ่มบริษัท ฮอนด้า ประเทศไทยในปีนี้ เป็นการตอกย้ำถึงความแข็งแกร่ง ในฐานะแบรนด์ที่ส่งมอบความสุข และอิสระในการขับเคลื่อนผ่านผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ให้ความไว้วางใจ และการสนับสนุน Honda เป็นอย่างดีมาโดยตลอด จนทำให้บริษัทบรรลุความสำเร็จในการผลิตรถยนต์นั่งครบ 4 ล้านคันในประเทศไทย ความสำเร็จในครั้งนี้สะท้อนถึงบทบาทสำคัญของประเทศไทย ในการเป็นฐานการผลิตและส่งออกหลักของ Honda อีกทั้งยังแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของเราที่จะเติบโตเคียงข้างสังคมไทยอย่างยั่งยืน เพื่อต่อยอดความสำเร็จในครั้งนี้ไปสู่การสร้างสรรค์สิ่งที่ดียิ่งขึ้นให้กับลูกค้า ในปีนี้เราจะยกระดับการนำเสนอคุณค่าของแบรนด์ พร้อมเดินหน้าในการส่งมอบประสบการณ์ที่น่าประทับใจให้กับลูกค้าในทุก Touch Point ภายใต้แนวคิด Where the Drive Means More Honda ขับเคลื่อนชีวิตไปให้สุดในแบบที่เป็นคุณ เพื่อถ่ายทอดให้เห็นว่ารถยนต์ของเราเป็นมากกว่ายานพาหนะ เปรียบเสมือนเพื่อนคู่ใจที่วางใจได้ ที่พร้อมจะอยู่เคียงข้าง และขับเคลื่อนแรงบันดาลใจ เพื่อมอบความสุขในทุกการเดินทาง และทุกช่วงเวลาของชีวิต ขอให้ทุกท่านติดตามทิศทางการเปลี่ยนแปลงของ Honda ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตไปด้วยกัน Honda City Hatchback DRIVAL มาพร้อมกับการอัปเกรดดีไซน์ เพิ่มเติมความสปอร์ตสุดเท่ ดุดัน เร้าใจ สะกดทุกสายตา ด้วยชุดแต่งภายนอกรอบคันใหม่สุดพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตหน้า two-tone และสเกิร์ตหลัง two-tone คิ้วตกแต่งกันชนหน้าด้านล่าง ชุดตกแต่งไฟตัดหมอก คิ้วตกแต่งกันชนหลังด้านล่าง หลังคาสีดำ โลโก้รุ่นย่อยพิเศษ DRIVAL เห็นเด่นชัดด้านท้าย โลโก้ H-Mark สีดำ ทางด้านหน้าและด้านหลัง โลโก้รุ่นรถสีดำ ล้ออลอยสีดำ สปอยเลอร์หลังสีดำ สเกิร์ตข้าง มือจับประตูสีดำ ชุดตกแต่งสปอยเลอร์หลัง Honda City Hatchback DRIVAL City Car 5 ประตู สไตล์สปอร์ตแฮชแบ็กสุดเท่ รุ่นพิเศษ เปิดให้จองและจำหน่ายในราคา 829,000 บาท มาพร้อมสีภายนอก สีขาวมุกแพลตินัม พร้อมหลังคาสีดำ two-tone และมีให้เลือกในรุ่นย่อย eHEV RS จำนวนจำกัดเพียง 1,000 คันเท่านั้น มาพร้อม 2 ข้อเสนอพิเศษ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง เมื่อจองตั้งแต่วันที่ 24 มีนาคม ถึง 7 เมษายน 2568 และรับรถตั้งแต่วันที่ 24 มีนาคม ถึง 30 มิถุนายน 2568 ทางเลือกที่ 1 Double Smile Plus ผ่อนเบาดาวสบาย เลือกผ่อนได้ตามสไตล์ที่คุณชอบ ค่างวดเริ่มต้น 8,108 บาท คำนวณจากรถยนต์ City Hatchback DRIVAL ใหม่ เงื่อนไขดาว 20% ผ่อน 7 ปี หรือเลือกดาวต่ำเพียง 10% พร้อมฟรีประกันภัยชั้น 1 และรับประกันแบตเตอรี่ไฮบริด 10 ปี ไม่จำกัดระยะทาง ทางเลือกที่ 2 ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 2.2% สำหรับเจ้าของรถยนต์และรถจักรยานยนต์ Honda และครอบครัว และดอกเบี้ย 2.35% สำหรับลูกค้าทั่วไป พร้อมฟรีประกันภัยชั้น 1 และรับประกันแบตเตอรี่ไฮบริด 10 ปี ไม่จำกัดระยะทาง และข้อเสนอพิเศษ รถเก่าแลกซื้อรถใหม่ Honda Happy Trade In เมื่อนำรถยนต์ Honda มาขาย และออกรถยนต์ Honda City Hatchback DRIVAL ใหม่ที่โชว์รูม Honda รับเพิ่มบัตรเติมน้ำมันมูลค่า 20,000 บาท หรือเมื่อนำรถยนต์คันเดิมยี่ห้อใดก็ได้ มาขายและออกรถ Honda City Hatchback DRIVAL ใหม่ที่โชว์รูม Honda รับเพิ่มบัตรเติมน้ำมันมูลค่า 10,000 บาท เมื่อจองตั้งแต่วันที่ 24 มีนาคม ถึง 7 เมษายน 2568 และรับรถตั้งแต่วันที่ 24 มีนาคม ถึง 30 เมษายน 2568 พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ